ลองเล่นสายลดความเสียหายกับดูดเลือดแล้วก็สายแช่แข็งนะครับ ปรากฏว่ามอนตีผมไม่เข้า แล้วพอตีผมไม่เข้าปุ๊บผมวิ่งแทงมอนสบายๆเสร็จปุ๊บดูดเลือดคืนดูดเลือดคืน จริงๆเราควรที่จะ อุ๊ยอุ๊ยอันน่ากลัวน่ากลัวกันหมดเลยครับ โอ้ยเนี่ยครับเห็นปะผมมีผมมี berserk กันถ้าตู่มันลดความเสียหายที่ได้รับแบบน่าเกลียดมากเลย แล้วเสร็จปุ๊บผมแทงสบายๆนะครับดูดเลือดคืนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลือดเต็ม <laughs> เฮ้ยทุกคน <laughs> เกมนี้มาได้ยังไงฮะ ผมถามหน่อย คือต้องบอกว่าจริงๆก่อนนะเนี่ย ผมหยุดเล่นไปพักใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีช่วงเนี้ยที่ ที่แบบว่าซื้อจอยมาเล่นนะครับเขาเรียกอะไร remote play ใช่ กับ อุ้ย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 บรรดาพี่น้องนะครับ แล้วก็ ปรากฏว่าไหนๆก็มีจอยสักทีเอามาเล่น Dead Cells สักหน่อยไหมเออนะครับ ก็เลยลองเล่นดูเล่นไปเล่นมานะครับ อืม ก็รู้สึกว่าฝีมือพัฒนาขึ้นนิดนึงมั้ง <laughs> แต่สรุปก็คือนะครับ ตอนนี้ผม Boss Cells สี่แล้วก็ได้ Flint มา ลองเล่นสายลดความเสียหายกับดูดเลือดแล้วก็สายแช่แข็งนะครับ ปรากฏว่ามอนตีผมไม่เข้า แล้วพอตีผมไม่เข้าปุ๊บผมวิ่งแทงมอนสบายๆเสร็จปุ๊บดูดเลือดคืนดูดเลือดคืน เล่นไปเล่นมานะครับ อยู่นี่แหละเอ่อที่นี่ที่ไหนนะเอ่อชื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 ่อนึกชื่อเร็วที่ไหนนะ เอ่อขอเปิดแบบแป๊บนึงนะครับ High Peak Castle อ่าใช่นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะด้วยความที่ว่าเราอยู่ Boss Cells สี่จริง ๆ เราควรที่จะ อุ๊ยอุ๊ยอันน่ากลัวน่ากลัวกันหมดเลยครับ โอ้ยเนี่ยครับเห็นปะผมมีผมมี berserk กันถ้าตู่มันลดความเสียหายที่ได้รับแบบน่าเกลียดมากเลย แล้วเสร็จปุ๊บผมแทงสบายๆนะครับดูดเลือดคืนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลือดเต็ม <laughs> อ่า ใช่เราต้องไปเก็บกุญแจนะครับ แล้วก็ อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปเก็บกุญแจมาแล้วก็ไปสู้กับไอ้เจ้าตัว ใจแอนเนาะน่าจะชื่อใจแอนอะไรสักอย่างนะครับ อืม แต่ตอนนี้ผมมีแต่ซูนิโอ อะไรอะผมไม่ได้ set up กุญแจมาเพราะไม่นึกว่าจะมาไกลขนาดนี้เหมือนกัน คือสายนี้มันมันค่อนข้างเก่งหรือเปล่า น่าจะน่าจะดีนะครับ ไม่รู้อะแต่ผมลองเล่นแล้วมัน work ด้วยการที่ว่าเราแบบแช่แข็งศัตรูเสร็จปุ๊บศัตรูขยับไม่ได้ อ่ะความที่ผมมีไอเนี่ยนั่นแหละครับศัตรูจะโดน slow เยอะขึ้นปะ slow นานขึ้นโห สนุกจัดไปไปมาๆนะครับ นี่แหละมาถึงตรงนี้ได้ยังไงก็ทับใจทับใจตัวเองมาก <laughs> ไม่เคยมาไกลขนาดนี้มาก่อน ปกติแค่แบบว่าห้องสองห้องสามก็ตายแล้วครับ อยู่ Ancient Silver นั่นแหะไกลสุดละ ที่จะมาได้ แต่วันนี้มาถึง High Peak Castle คือโอ้สุดมากโคตรเวอร์ <laughs> ดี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 ชอบชอบ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแบบนี้เราจะกลับมา run วงการอะ <laughs> สายเขียวทุกคน ผมแนะนำเลย แต่ไม่แต่ต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าได้ได้ Flint ได้ Flint ทองมา Flint ทองมันโกงจริงนะครับ การโจมตีจะถูกคิดเป็น fully charge attack เลยก็คือมันชาร์จเต็มเลยอะแล้วแบบไม่มีใครสู้ไหวทั้งนั้นแหละฮะเนี่ยเคาะทีละสามหมื่นสี่หมื่น ว้าวว้าวว้าวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะ เอาหน้าไปแทงเจ้า Hand of the King ไหวหรือเปล่า เพราะมันก็ตีแรงเอาเรื่องนะ แต่เราก็แรงปะพี่แหม ไม่ว่าใครจะว่าไงนะครับ ไม่แต่เรารู้สูตรแล้วไง เนี่ยสูตรเนี่ยคือ work จัดนะฮะ แล้วเดี๋ยว Necromancy แต่ว่าถ้าเล่นอาวุธอื่นมันไม่แรงขนาดนี้สิ มันจะ work หรือเปล่า ไม่รู้เลยครับ <laughs> สนุกจัดเอ่อแล้วก็ กลับไปที่ Explorer Instinct ติดแล้วนะครับ ห้องอยู่ด้านบนนั่นไง เรามีกุญแจ สาม อันเรียบร้อย โอเค แล้วก็กล่องนั้นมีกล่องฟรีกล่องหนึ่งไม่ได้เปิด ไม่มี scroll ให้เก็บแล้ว โอเค ได้ครับไป เดี๋ยวไปเก็บกล่องฟรีกล่องนั้นก่อน แต่มันเป็นการเสี่ยงโดยใช้เหตุปะแต่ว่ามันก็ไม่มีอย่างอื่นแล้วนี่ ใช่ไหมผมว่าผมไปเลยดีกว่า ไม่จำเป็นหรอกครับ มั้ง โอ้ยระวังระวัง เกมนี้กับดักมันเอาทุกเม็ดอะครับ ใครจะไหวก็ไหวนะครับ ผมไม่ไหวจริง ตายกับดักนับครั้งไม่ถ้วน เหลือจะเชื่อสองประตู Throne Room แล้วก็ตรงนี้อ้ออันนี้ อันนี้จอยกดยังไงนะ กด R อย่างงี้ใช่ปะ นี่ไง ฮ่าฮ่า ไม่เอาครับ อุ้ยแต่ว่า Spike Sword ไม่ไม่ไม่เราเราไม่ได้เล่นสายแดง อย่าร้อนอย่าร้อน สายเขียวว่าสายเขียวโคตรเก่ง Berserk ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แต่ Frost Frostbite นี่น่าจะเก็บไว้ มันชื่อ Frostbite ปะ Throne Room Master Keep เฮ้ยเดี๋ยว มันเข้า Master Keep ผ่านทางนี้ได้ด้วยเหรอโอ้แต่เอา Throne Room ก็พอนะครับ ไม่ไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปสู้กับตัวอื่นเลย เพราะตั้งแต่แรกอะเราต้องไปสู้ใจแอนนะครับ ผมไม่คิดว่าผมจะมาไกลขนาดนี้ไง คือไม่เคยครับ ไม่เคยเลย ที่จะกว้างไกลขนาดนี้ ใดๆก็คืออย่างแรกนะครับ ต้อง reset mutation ก่อน แล้วก็จะเอา Frostbite ไว้ไหม เอาตีเร็วไหม เอา ไอ้นี่ปะ Recovery Recovery เก่ง Frostbite เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย พอปะ work ไหม work ไหมแต่ว่า Flint เรา Flint เรามันแรงมากนะครับ แล้วแล้วเรามีความจำเป็นที่จะต้องแช่แข็งศัตรูหรอ อ๋อ แต่มันเป็นต่อ stack ใช่ไหมซึ่งซึ่งการ frost ศัตรูมันก็จะนับ stack เป็นห้าเอ๊ะ frost frost กับ slow นี่มันยังไงนะ มันสาม stack หรือห้า stack ไม่รู้แล้วครับแต่เป็นว่าเราเอา disengagement ไหม หรือว่าจะเอา recovery อุ้ยผมไม่ได้ดื่มยานานมาก Kill Rhythm ไหมทุบแบบทุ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 บไปเลย อันไหน work อันไหน work กันแน่ เพราะเราไม่เล่นโล่นะครับ ใช่ บวกเลือดสี่สิบปะล่ะ เอาแบบ tank tank ยับไปเลย เออ มา แล้วก็ถ้างั้นเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ก็ดู safe ปะ recovery แต่เรา critical ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นลด cooldown หนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิ ก็ดูน่าสนใจเหมือนกัน มีอะไรที่เก่งกว่านี้ไหมแต่ผมกลัวตายอะ disengagement แล้วกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราสามารถรีไอ้นี่ได้ปะผมไม่กล้ารีอะผมจำไม่ได้ อ๋อ มันเป็นระดับ Legendary เพราะฉะนั้นมันการันตีทองตัวนี้อยู่แล้วปะไม่รู้อะลองดูแล้วกันนะ อ๋อรีได้โอเคถ้ารีได้ก็ก็มาครับอ๋อเรามีน้ำแข็งใช่ไหมมีของน้ำแข็งไหมล่ะรีให้ติดน้ำแข็งก็น่าจะพอนะครับใช่อ๋อแล้วถ้าถ้ารูทได้ด้วยก็ดีเพราะว่าเรามีวูฟแท็บ น้ำแข็งน้ำแข็งไม่เห็นมาเลยตังค์จะหมดแล้วนะ โอเค ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับน่าจะแรงอยู่ปะ อันนี้มา Thorne Room อะชือเราเปิดสอง skill แล้วก็ปาแช่แข็งก่อนทีนึงเลยนะแล้วเสร็จปุ๊บก็โบหัวเข้าให้ double jump ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโดด แช่หนึ่งสองสามโอ้ย แช่หนึ่งสอง แช่หนึ่งลบ ทุบ แช่ทุบทุบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ระวัง แช่หนึ่งสองปาระเบิดแช่ ปึ๊บ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้โอ้โอ้เจ็บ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  ดื่มแป๊บหนึ่งโอเค อนุญาตให้ดื่มขอบคุณมากครับ หนึ่งสองโอเค เปลืองเลือดใช้ได้แต่ก็ยังไหวอยู่ครับ อ้าวแล้วลงไปไหนนะ มอนอย่างเมา เมาพอๆกับผมเลย โอ้โอ้โอ้ แค่ไปก่อนหนึ่งสองสาม โอ้ยโดดหลบไม่ทัน หนึ่งสองปึ๊บกิ้งหลบ โอ้ย วื้อขอยัดดื่มโอ้ย ระเบิดแช่แข็งหนึ่งสอง หรือว่าเราควรแช่แล้วทุบแช่แล้วทุบมากกว่า จะแรงกว่าไหม ปั๊บ โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ รูท ทุบ ทุบ โอเค เอาจริงนะต่อให้ไปถึงห้องนู้นผมก็ไม่แน่ใจหรอกนะครับว่าจะสู้ไหวหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ละมั้ง
ถ้าเจ้าได้อ่านจดหมายฉบับนี้แล้วก็หมายความว่าข้าได้จากไปแล้ว ข้าอยากให้เจ้าสืบสวนรายงานที่เกี่ยวข้องกับศพเจ้ายักษาที่หายไปจากคุกองค์ราชาได้ฝากฝังบางอย่างไว้กับเขาและสิ่งนั้นต้องไม่ตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว
โอ้ my god เขาน่าจะหมายถึงว่าให้เราไปไปนั่นแหละไปเก็บกุญแจนะครับแล้วก็เอากุญแจไปใช้ไม่นะไป Boss Cell ห้าไม่ได้ วู้ฮู้ ไปครับได้เวลากลับบ้านกลับบ้านเก่าไหลลงท่อแต่ตานี้เดือดจริงทุกคน <laughs> ของอย่างตึงผมไม่คิดว่าสายสายแช่แข็งมันจะเก่งขนาดนี้แล้วเนี่ยลองใช้ดูแล้วก็ Frostbite เองก็เป็น damage ต้นเกมที่ไม่แย่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเราไหวอ่ะเออเราเล่นเราเล่นได้ครับใช่เฮ้ยก็ก็ก็เหมือนจะมาอยู่ปะฝีมือเหมือนจะเริ่มกลับมาแล้วปะไม่เคยไปถึง Boss Cell สี่จริงๆนะฮะพูดจริงเลยนี่มันตึงมากอะเนี่ยแล้วคุณผู้ชมบอกผมว่าเราต้องไป อันนี้อันนี้ ให้เข้าไปในนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็มันจะมีกุญแจให้เก็บอยู่ไหนเอ่ยซึ่งซึ่งซึ่งเอ่อให้ให้ส่งส่งสมองไปปะ นี่ไง อ้าวเอาไม่เสียเลือดหรอ มันก็ชิลฮะ ไม่แล้วมันโดดยังไงอ๋อแบบเมื่อกี้โอเคเหมือนจะได้ละ นี่ไง เฮ้ย แล้วก็อันนี้คือกุญแจปะนี่ไง Cavern Key ใช่คือเมื่อกี้ผมอ่ะก็ไปทางนั้นนะครับผมไปทางอะไรนะ Toxic Sewer นะครับแล้วก็ ไป Ancient Sewer เสร็จปุ๊บตีตีไอ้ลูกตาแล้วก็ไป Graveyard แต่ไป Graveyard เสร็จปุ๊บ <laughs> ไม่มีกุญแจเปิดไปห้องอันนั้นนะห้อง Cavern Key เมื่อกี้ครับไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันไหนน่าจะอันบนมั้งครับก็เลยต้องไป Forgotten Sepulchre แล้วสุดท้ายสู้ Clock Room แล้วก็ไป High Peak Castle แล้วก็เมื่อกี้ครับ Thorne Room โอ้ย จะพูดโอเคแล้วผมต้องเก็บใหม่ทุกรอบปะแต่เอาครับไม่เป็นไรไม่น่าใช้ปัญหาใหญ่ถอดหัวได้โอเคก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Dead Cells Boss Cells สี่ที่ไม่คิดว่าจะไปถึงตรงนั้นจริงๆนะคืออยู่ดีๆอ่ะเราก็ได้อาวุธระดับ L มาซึ่งมันเป็นอาวุธที่น่าจะโกงสุดแล้วมาครับในความเห็นของผมเพราะว่าคือไอไอ Flint อ่ะ Flint มัน fully charge แล้วแบบโบกครั้งละ สามสี่ หมื่นตลอดเวลาแบบโอ้โหโคตรเวอร์จริงๆทุกคนจริงแต่นั่นแหละฮะ <laughs> สภาพ ก็จะไปถึงตรงนั้นเล่นกันตาแตกโอ้ต้องเล่นกี่เกมก็จะเจอเกมแบบนั้นที่นึงอ่ะโอเคก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีก็ฝันดีราตรีไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ